จะไหนมางามคักแท้ ปลาแม่ไม่แต่ตัวใส่แบบกำลังพอดีอูอูเซอัน ผักกระเนียง
อาจ้า
บ้าตัว
อันเก็บร้านมาแล้วแม่ลูกเพราะมื้ออื่นหมู่แม่มีงานบวชหลาน
งาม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  ยกสะดุ้งไม่ใช่ติ๋มยกสะดุ้ง
จ้า
พอดีงามๆเลยตัวเอ้ย คักเลย ในท่านั้นก็มีคนยกอยู่ทั้งนั้น ได้ยินแต่เสียง
เจ้ามาเฮ็ดอิหยัง
ใช่ละตัวใดตัวยกได้หมานหมานตัวนั้นตี โอ้นี่สองอันของเรา
คันยามมันเข้ามันก็เข้ามันบ่เข้ามันก็บ่เข้า
อืม นี่มันเข่าคันเอาบ่เข่าเขาก็ต้องฝนเอาเนาะ ฝนใส่หินหินเพชรนะจังหน่อย สรุปยอดงมหอยวันนี้ครับพี่น้องครับพาน้องๆมางมหอยครับมีหอยกาบหอยเชอรี่หอยจูบ นะครับพาน้องๆมางมหอยมาเล่นน้ำ นะครับสรุปยอดกันหน่อยครับวันนี้นั่นคือส่วนหนึ่งครับแต่ว่าตัวนั้นมันได้ขึ้นมาจากน้ำที่ผมกำลังมาครับพี่น้องคุณ เอาหดมึงดูตัวเอ้ย หดมึงดูหดมึงดู โอ้ย <laughs> พาน้องๆมาเล่นน้ำ นี่ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ใส่ละ ปอดอยู่ในกระไหลเลยสองถุงเลย สุดยอดสุดยอด อยู่ในกระมังกับบักหลายเด้อ สร้างน้อยได้หลายบ่นั่น อันนี้ของใครของตัวนะ เออ อันนี้อ่าโอเคสองอันสองถุงไปเทใส่หมูมัน สรุปยอดบาทนี่ เอาโหดมึงดูโหดมึงดู
จับไกลๆจับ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 ไปเขินหลาย
เออ สร้างน้อยมาโหดมึงดูเจ้า เอาขาใส่หมองของห่วงมันน่ะแม่
ทั่วตารางมันนี่แหม
เออ เอาดึงเอวดึงเอวบัดนี้ เออ เอามึงดูเอา เอาหนึ่งสองโอ้ย <laughs> โอ้ยบักตัวสี
จับพี่จับไปไปมันแหม่แล้วกันตัวโดยพูนา
เออเอาเล่นน้ำเอาเร็วงมหอยแล้วเล่นน้ำมานี่ เทิบ เมียมึงเห็บเลยวะ
โอ้ย
ตายบ่ ดังเบียบเลยอ่ะ ใส่กันดูเบิ่งดูนี่ สมมันลงไปโดนบ่ ลงไปเบิดมือเบิดคำไล่สดจนโทรศัพท์เบ็ดเบิด ขึ้นมาได้หลายบ่เนี่ยเอา แม่บัดได้สร้างขึ้นฟังบัดพี่น้องเอ้ยงวก แม่จะระวังกิ่งลงเลยล่ะอีเมีย มาคูยืนขึ้นมาสิถือให้นี่ อาดบักหอยนี่ล่ะบักหอยผัดแซ่บตัวนี่ บักหอยลายนี่ผัดแซ่บด้วยนี่ หอยเล็บมาหอยอันนี้เขาจะเอื้อนนี่
แม่ไม่แบบนี้ล้วน
นี่ล่ะหอยนี่เขาจะเอื้อนหอยซบนกบ่ เนี่ย ผัดแซ่บด้วยนี่มื้อแรงอันนี้ก็แซ่บนี่หอยเล็บมานี่ แต่หอยกาบอันนี้หอยหอย หอยน้อยๆนี่พอดีผัดแซ่บเลยนี่มื้อแรงเสียนมันหลายขนาดเลยนี่ไป สรุปยอดละพี่น้องเอ้ย พาน้องๆมาเล่นน้ำมางมบักหอยมาเล่นน้ำมางมบักหอยย่ำมื้อแรง อันนี้ของสร้างน้อยผู้เดียวได้อนี่ อันนี้กินผู้เดียวได้อเบิดเด้อ
ๆ
ซื้อหัวละผ้ามาใส่บัดนี่ ผัด
พอลอยจะเป็นผู้ไปซื้อของละผ้า
ผัดเปรี้ยวหวาน
พอหลายเลยเป็นผู้ออกก็ซื้อโหระพาผู้เดียวดอก
เออผักหัวละผ้ากำละหาหมื่นหมดเลย
แมน
มันก็สิยากเลย หัวละผ้าเอาซื้อแหม
กับละห้าบาท
เออมามาเบิ่งทับบุญดูบัด
โอ้ยหนาวหนาว
ใส่เอาเทใส่กันเบิ่งปู๊ดเถอะ
สุดยอด
เต็มกะละมังบางไงเลยพี่น้องเอ้ยป๊าดจะได้สิกินเบิดบัดนี่
ก็ยิ้ม <coughs> ลุ้นน้ำ
พูดน่ะ
เฮ็ดเอาเบิดดอกไอ้เฮ็ดตะหน่วยใหญ่กับพอ
บ่นี่นี่ซ้ำนี่ผัดนี่คันสิผัดเลือกเลือกตัวนี้มาผัด
แม่นอันนี้นะพัดแซ่บ
อันนี้กี้ก็แซ่บ
ตัวนี้มันผัดบ่แซ่บเลยนี่
กี้แซ่บนี่
นี่ตัวนี้มันผัดแซ่บ
กี้มันเป็นเจียว
อันนี้เขานางกี้เลยตอนเขาไล่สดนี่
แม่น
เออเออมันสิหนาวอยู่ยามมื้อแลงนี่
แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้นี่ ตัวนี้คันสิอ้ออันคันสิผัดตัวนี้
นี่แหละ หอยไร้อันน้ำจืด
แม่นคันเอาไปล้างออกกันหอยเดี๋ยวก็จะเอิ้นหอยซบนก
อืม
คันสิแม่นเด้นี่
ครับ
หอยซบนกนี่คันสิแม่นเด้
อันนี้หอยเชลล์ครับ
หอยเชี่ยวอันนี้หอยเล็บม้านี่ นี่เราหอยเล็บม้าของแท้เนี่ย
หอยจูบได้หลายอยู่ดิแต่ว่าไปแยกเอามันออมแซ่บ
แต่บอกหอยกาบเฮ็ดจะได้ก็บ่แซ่บเฮ็ดหยังก็บ่แซ่บบอกหอยนี่มีแต่อย่างเดียวเฮ็ดแนวกินบ่แซ่บ
เห็นบ่ กีจ้ะกีเล่น
จี้ก็ถ้าเกลือจำเจียวสมได้อยู่
เออ
แต่ตัวนี้ผัดแซ่บอยู่ตัวนี้หั่น
ครับ
ตัวนี้
ได้หลายเด้อครับหอยนี่คุณนะพนักกับแม่นเด้อ
บอกหอยกาบเฮ็ดหยังกินก็บ่แซ่บ
คุณนะไปเฮา
ไปเมื่อเท่านั้นตัวสั่น ขึ้นรถ ผู้หนึ่งสั่นงอนๆละบัดนี่ ไปเตรียมเฮ็ดแนวกินกันมื้อแลง
ครับผม
นะครับพี่น้องพาน้องๆมาเล่นน้ำแล้วก็มา งมหอยนะครับได้บักหลายครับสรุปยอดแล้วได้เยอะเลยนะครับทำกับข้าวกินกันมื้อแลงไปขึ้นรถบ่ปิดดอกท้ายนี่นั่งไปเลย อดต้นอดต้นไปเลย เอาสร้างขึ้นรถ <laughs> หนาวตีบาทนี่ อยู่ในน้ำคือบ่หนาว ตายแล้ว
โอ้ยหนาว แต่ว่ากูไม่อยากเนาะ
<laughs> ไป เดินทาง
โอ้ยตีเสียน
อืมไอ้ว่าไปเตรียมใส่เบิ่งดูนั่นปุ้ยบุญนี่นะกระตาแล้วบุญไหม ไปเบิ่งดู พาแดงน้อยมางุ้มมาหอย งุ้มมาหอยเล่นเล่นน้ำ ฮะ นี่ไหมจะเบิ่งป่านี่ไหม
แต่บ้านนี้เขาก็บ่ลงไง
เต้
โอ้ยยาเด้อ
บักหอยบ่หลายบ่
บ่หลายเดี๋ยวน้ำมันเลิกมันจะตกลง
น้ำ โอ้น้ำมันเลิก
มันระวังมันตกล็อกนะเขามา
อ๋อมันจะมันจะตกร่องน้ำ
เขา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 มาเข้ามา ดูหอยจะเอาหอย เอาไม้
ว่าต่อไป ปุ้ยป่าเราได้ลงไปเบิ่งน้ำก่อน ลงทางไหนล่ะเฮา รถจอดไว้นี่ก็ได้เนาะ นี่ยกโชคนะใจ
จักบาท
ว้าย
อย่างนี้ก่อน
บ่ทันได้
มันยานกล้อง
นี่
กล่องคุณเนาะ
พี่พี่ดาพี่พี่
อู้ปลายังคืองามแท้
เพียเพียเพีย
ปากเขาชอย
ปลาขาวสวยเอ้าออกแล้วปลาขาวแหวน
พี่แม่นะพี่มันเขาแล้วพี่พี่พี่
คือว่ามันเสียงผู้ใดถูก
ไม่ใช่ติ๋มไม่ใช่ติ๋มยิ้มบ่หวาน
คือว่าดิ
ไม่ใช่ติ๋มปลาเจ้าคืองามแท้เอาไปอูใส่ผักกระแยงนะเป็นหยังนี่
เนาะ จำเบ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 
โอ้โห
ว่าจำดอกคุย
อีกบาทนี่ไปหยังอีก ไปอยู่
ว่ามันก็ว่ามันก็นอนติดแนวๆอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวมาโยก ข้างเกเรเลยบาทนี่อิหยังอ่ะปลาสันไล
ป่าอย่างนี้มีแบบซอกสันไร
ทักไอ้มันแน่น่ะยายติ๋ม
โอ้ได้หาโตอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้
โอ้ย เอาเอาลงไปอีกมันสิมาเป็นหมูตัว
ป่าก็ใส่มาเป็นมู
แมน
แล้วมันก็บักโดด
มันสิ มันสิมาเป็นหมูเด้ กันมาเป็นจาเนี่ยบ่แม่นแล้ว เอาลงไปไหม
ก็ปล่อยไปจักอันแน่เห็นว่าก็ได้
บ่บ่บ่ปล่อยหรอกเก็บรายละเอียดเบิดละ
เรียบเปิดลาย
ว้าดพุ่นน่ะ เอาเต็มกระตาเลยเจ้าคือบ่หาได้มาปกเนี่ยมันออก มันเต้นออกไม่ใช่
ผู้ใดเจ้าเฮ็ดอิหยัง
เออสร้างเขาเจ้า
เฮ้ยพอปลาซิวแก้วอ่ะมัน
สร้างเขาเจ้าตัว
ปลาซิวแก้วเดี๋ยวมัน
หาแน่มาปกแน่นี่
เบิ่งมันโดดมันตั้งไต่ไต่ไป
โอ้พุ่นบ่โอ้นั่นดิ เออนั่นดิอยู่ในนั่น
มันมันบอดปุ่นแต่แม่มันรอดจะปุ่นโอ้ย
เอาสร้างเนาะ
บ่เบิ่งเล่า
เอาสร้างหน่อยยกเอา
มันมาที่เป้าที่เป้า
มันสิบ้าพี่ติ
เออมาหมดล่ะ
ว่าตัวของเจ้าว่านมันคือเต็มกระต้องดีแต่ว่าจวดลงนั้น
ดึงแล้วอย่าดึงซ่า
เออ อึ๊บมีมึงบาดนี่
ถึงแม่มันติดแม่มัน หนูเย็นมันกัดตูกันบันท้ายแม่ป่ามันออก
เอา ได้ของมันอยู่ สี่หาตัวอยู่
ถอนได้ด่าดิคือว่ายกอยู่นะว่ามันเป็นไงดอก
คอยว่าหาแน่มางุ่มไว้แน่มันเต้นออกคอยว่าจะได้หักโพดใหม่มาใส่
ใจมัน
ไปตัวนั้นดู
บ่มีถุง บ่มีถุงติ
ตัวนั้นไหม
ไปแล้วไปแล้วแม่เอาไหม
เอาไหมเอาไหม เอาไหมยายไหม จังๆจะบาดดูยาย
อืม
มันจะเต็มหยิบหวานยกจะบาดดู
อืม
รอยริมติมมันบ่หวาน เอาลงแล้วก็ยกเอาลงแล้วก็ยกได้หลายอยู่ได้เนาะ ป่ามันตื่น
สักข้ากินได้อ่ะ
ป่ามันตื่นทั้งกันอีสร้างน้อยว่างั้น อายกสร้างน้อยยก เอ๊บ ยกสร้างน้อยยก ฮึบ มีมึงดึกๆดูนี่ ไปเมื่อเถอะเว้ย ไปหาล่างมาหอยอาบน้ำไป
ไปไป
อย่ามากวนเล่า
ตื่นมื้อเจ้า
มันเตือนหมูเฮานี่แหละว่าแต่มันจะติ๋มว่าไปสร้างน้อยไป จะมายืมเล่าไม่เมื่อหลังกันน่ะ เอาละซ้ำนี่ละ เมื่อหลังจากมาไหม สิป้ามาเล่นน้ำเพิ่นดอกนี่ ไปปิดยอด จบเกม
เอาอีกเทียนึง
เอาอีกตัวหนึ่งสนามเอาส่งท้ายให้อีกอู้ยังแตกสวดๆหรอวะ
โยกไปแม่
อุ้ยมันมาได้วะแตกสวดๆใหญ่ นั่นเห็นบ่ผุดเข่าผุนมาแล้ว มันเข่าปลาอันนี้บ่แล้ว แตกสวดๆเลย
เจ้าอย่าเฝ้าเจ้าอย่าเฝ้าเจ้ารอจังหน่อยกัน
เออ มันสิมาเป็นบาทเป็นจังหวะตัว นิดหน่อยเขามาตีเบ็ดตัวนั้น ซุปนิดหน่อยมาตีเบ็ดนั่น สวดสวดสวด ว่าสิเมื่อไหร่ก็ยังได้ยกอีกบาทนึงจะได้ไปน้องเลย
แต่คนเคยโยกเนาะ
ฮึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบักหลายเลยบาทนี่ แม่มันจะติเมาแม่ เอามากระโปรงมา เอาสร้างหน่อยเอา ฮึบฮึบมีท่านนั้นก็มีคือกัน
ป๊า
บอดโธ่
เอาแบบนี้
จังเลยบาทนี่นี่แหละมันโค ตามมาตามมาอีกตัวนึงนั่นอีกตัวนึงนั่น
อีกยกนึง อีกยกนึงไป
เว้ยยังมีอีกยกนึงอยู่ รถกูจอดอยู่ตั้งนี่แม่
มันได้ยกแล้วมันห่าวซะแล้วท่านมัน
จะมายกไหมห่วย
เอาคนเคยโยกนะคนเคยเห็นนะ
เอาใจเอา โทษเด้อโทษเด้อ
คนเคยโยกมันสิอยู่ได้ตีมันว่ามันตีมันกระไดมันกับมันละ มันละกับมันมันมัน
ผู้น่าได้บอกหลายเลย
มา มาให้กูไปง้อหอยนักสูซะ
เราหัวแต่มายกว่างหันนี่หามางุมหอยแต่บักโดดแล้วเนาะ
อีกยกเดียวพอ
ไปไปไปกูหนีจากมันมึงยางเมื่อดิ
ยกสุดท้ายดอกมา
<laughs> เร็ว
มายกสุดท้าย
เอาหนึ่งสองไป โอ้ยได้สองตัวนึง
สามตัวออกตัวนึง
เอาพ่อเก็บ เก็บแต้มให้เพิ่น โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องงุ่มบักหอยมายกสะดุ้งพร้อมม้วนกุ๊บเทียบยังวะ เอามาเยติ๋ม ลุยต่อเจ้าผู้เดียวเจ้าอยู่นี่ละ
ขอบคุณนะแม่เด้อให้ลูกโยกน้ำ
ไป ยาง ไปเมื่อเฮ้าบัดนี่ มันคัก